ฟังจากปาก พั้นช์ วรกาญจน์ที่เจ็บซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่ครั้งนี้หนักจริงๆ เรียกได้ว่าเป็นอีกคู่ของนักร้องสาวชื่อดังอย่าง พั้นช์ วรกาญจน์ ที่ล่าสุดเธอกำลังถูกจับตาความสัมพันธ์กับสามีอยู่ในตอนนี้ กับประเด็นความรักชีวิตคู่กับหนุ่มปลั๊ก อรรถกร ถึงขั้นต้องแยกกันอยู่คนละบ้าน หลังจากแต่งงานใช้ชีวิตคู่มานานกว่า 4 ปี ล่าสุดสาวพั้นช์ได้ออกมาเปิดใจสั้นๆว่ามีปัญหาสะสมมานาน จูนกันก็แล้ว ปรับตัวกันก็แล้ว แต่ก็ยังไม่มีท่าทีจะดีขึ้น เลยขอแยกกันอยู่แบบห่างๆอย่างห่วงๆไปก่อน เจ้าตัวยังยอมรับอีกว่าเป็นปัญหาชีวิตที่ซ้ำแล้วซ้ำเล่า หนักที่สุดกันเลยทีเดียว ไม่รู้ว่าอนาคตต่อไปจะเป็นอย่างไร ซึ่งเหตุการณ์นี้ก็ดันมาตรงกับช่วงนี้ที่เพิ่งปล่อยเพลงใหม่ที่ชื่อว่าช้ำแล้วช้ำเล่า พอโดนกับตัวก็เข้าใจคนหัวอกเดียวกันเลย ขอขอบคุณข้อมูลจาก teenee.com